สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยรักต่างวัย
ตอนนี้เรามาอยู่ งานทุ่ง
<laughs> งานทุ่งศรีเมืองนะครับเมือง
แม่นเพิ่นเก็บยังบ่ทันแล้วเทื่อดอกพี่น้อง
<laughs> อันนี้อยู่ลานปูนหม้องนี้มันจะเป็นลาน
แม่น หม้องเวที
เวทีคอนเสิร์ตนะครับ
แม่น เขาเจ้าเก็บยังบ่ทันแล้วเทื่อ
เป็นเต็นท์เป็นอิหยังต่างๆยังเก็บบ่ทันได้แล้วนะครับ
อืม แม่น
อันนี้เป็นพวกไฟประดับที่นี่ เป็นพวกไฟประดับ
อ๋อเพิ่นเอาไม้มาใส่เนาะ
เป็นไม้บ่
อืม ไม้ไผ่เดะ
ฮะ แม่นบ่
ข้อยว่าไม้ไผ่เดะแม่นบ่
บ่ มันเป็นไม้ไผ่อ๋อเป็นไม้
คือบ่ เออ
อีหลี นึกว่ามันเป็นไอ้ท่อ
ไม้ไผ่
PVC
งามเนาะ
เป็นไฟหมุนไฟอิหยังที่อยู่ทางนั่งร้านนะครับ
อืม
เป็นไฟประดับ
แม่น ทางพู้นก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อดอก
ทั้งต้นไม้ บาง เจ้ายังบ่ทันได้เซาขาย
แม่น
อันนี้พวกเครื่องของเล่นนี่เห็นบ่นี่
แม่น
พวกของเล่นพวก ม้าหมุนพวกอี หยังต่างๆเนี่ย
อืม แม่น
แถวเนี้ย เต็นท์แถวนี้ก็ยังขายคือเก่าอยู่นะครับ ยังคงขายเหมือนเดิม
แม่น แม่นเนาะ
เป็นเศษซาก ที่งานทุ่งศรีเมืองที่เพิ่น จงไว้ให้ <laughs> ก็คือกินเหี่ยวนะ พวกโต๊ะตู้เตียงนี่ยังขายเหมือนเดิมนะครับ เป็น
เฮ้ย ถ้ามีเงินน่ะซื้อตู้นี่
ใช่ไปเบิ่งบ่
มาเบิ่งดอก ไป
ตู้กับข้าวบ่คือตู้โชว์
เดี๋ยวเราออกมาจั่งค่อยมาเบิ่ง ตอนนี้เราจะไป
ไปตลา
ตลาด
ดเทศบาล
แม่น
มาซื้ออย่างเดียวเท่านั้นล่ะนะครับ อ๋อ อันนี้เขาเจ้าเตียงไม้บักอย่างคักเดะยังเอากลับ
เตียง แม่น
นี่
เตียงไม้
เป็นไม้ข่าไม้ข่าไม้ดู่โอ้โฮ
<chuckles> อือ
<laughs> ครับ
เก็บร้านแล้ว อันนี้เตียงไม้
โอ้ มีแต่ไม้ดีๆเลยครับ
งามงามเนาะ
สวยนะครับ เป็นเตียงไม้ เป็นโต๊ะโชว์โต๊ะอาหาร
อืม
โอ้ โอ
เบิ่งเตีย้ง เตียงไม้ เบิ่งดู
ป๊าด ของแท้เลยครับไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย
เตียงนอนเนาะ
ไม้เนื้อแข็งเนี่ย
<chuckles>
ลายไม้สักบ่
มันมีหลายแบบอยู่เดะ
แม่นมีเยอะมากครับ
อืม ไป
อ่ะเข้าไปตลาดก่อน จะไปที่อันนี้
อันนี้ไฟแดงจอดแล้ว
ข้ามไฟแดงปูนไปฟังคุณนะครับ เขาข้ามมาแล้วนะครับผม แม่ค้านี่ปกติก็คือจะ ขายตั้งแต่เช้านะครับ ขายตั้งแต่เช้าจนฮอด4 โมง นะครับ อยู่หน้าคูลินกิวนี่แหละ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ยังใกล้จะเก็บแล้วนะครับบางเจ้าก็เก็บไปแล้ว ของเหลือหลายนะครับ เบิดเวลาขายแต่ว่าของเหลือหลายโอ้หมกม่วง60 บาท60 บาท นี่35 60 45หลายๆราคา เขาจะเข้าไปในตลาดตัวตลาดนะครับ โอ้หัวปลาบึก ปิ้งกบก็มี
อันนี้กบแห้งเด่นบ่
อันนี้หนังกบหนังกบ
นางกบ
มัดละ10 บาทหนังกบ
นี่
นี่หนังงัว
อันนี้มันหยังเกาะตีนบ่
โอ้อันนี้ตีนมันตีน
อันนี้หางค่ะ
เอออันนี้ขายจั่งใดจ้ะ
อ๋อ
ทีละ15อันนี้ถุงละ40 บาทอันเดียวกัน
อ๋อ
อ๋ออัน
อยากได้หน่อย
นี้ต้มแล้ว
จ้าลวกแล้ว
ลวกแล้ว
ถุงละ40
อ๋อ40อ๋อ อันนี้เนื้อ ต้มเนื้อ
ปูทะเล
อ๋อ ปูทะเลสด
หัวหมูสวยๆค่ะ ไปจิ้มกับ
เบิ่งหน้ากากหมู
ปากมัน
<laughs>
หมูก็มีค่ะ ก็มีปากก็มี
อันนี้ขายซ้ำ20 บาท อันนี้เอ้ามื้อนี้บ่มี มื้อนี้บ่มีอั่นบั้งข้าวหลาม เคยมาซื้อแต่หม้องนี้ล่ะครับ เป็นของหนึ่งเบิ่งข้าวก่ำเนาะเป็นตาแซ่บบ่
หาบ่มีบ่แม่นหาบ่มี
อันนี้ส้ม อันนี้หมาก60 10อันนี้ผมเคยมาซื้อนี่โอ้แซ่บๆ เดี๋ยวจะมาซื้อเมล็ดนั่นอยากกินเมล็ด เมล็ดฟักทองนะ เม็ดฟักทองเม็ดบักอือ ผักเพิ่นคือจั่ง กันซื่นหมอกคอกแมกแกก
10 บาทจ้า
อ๋อ
สังขยาอร่อยนะคะ
จะเข้าไปซื้อ ซื้อพริกแกง ซื้อพริกแกงเอาไปเฮ็ดอั่นข้าวปุ้นนะครับน้ำข้าวปุ้น อันนี้อาหารทะเล
จับชมกันได้นะครับ ไม่ซื้อแล้วน่าเสียดายเลยจ้า
โอ้อันนี้เครื่องครัว วันนี้ขายเครื่องครัว ครับนี่ อันนี้ปลาดุก
ก็ดูเบิ่งปลาดุกงามๆ
ปลาดุก แว่นตา50 บาท อันนี้เป็นเป็ดนะครับ ปลาเป็ด เป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้ อันนี้มันสายแล้วนะครับ สายแล้ว ก็ตอนนี้ 10:30 นะครับ
แต่ก่อนเพิ่นมาขายอยู่หม้องนี้เดะแถวๆนี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ว่ามีบ่
แล้ว
โอ้บ่แม่นอยู่พู้นหวะ
เดินไปด้านโน้น
เร็วๆแม่มาขายเนี่ยผักนะว่าอารมณ์เสีย ขายบ่เป็น ขายบ่เป็น ขายให้บ่ได้บ่
มีขายเนื้อวัว
แม่นๆๆอันนี้ล่ะ เนี่ย
นี่ล่ะ
น้ำยาขนมจีน
มีเกี๊ยวขนมจีน มองแม่นมองนี่ดีเนาะเสือ
แม่น
เอาขนมจีนเอาจักเท่าไหร่20
เอา
บาทบ่
เอา20 บาท
มีหลายอย่างนะครับ พริกแกงเนี่ยมีแกงเขียวหวานส้มใต้ เผ็ดพิเศษส้มกลางผัดเผ็ด แกงเผ็ดแกงพะแนง น้ำยาขนมจีนอันนั้นกะปิเอากะปิไว้กินบ่
กะปิ อือ
มีหลายๆอย่างนะข้าวคั่วหัวหอมบักพริกกระเทียม
ไป เราย่างไปเบิ่งข้างใน
โอ้โห หอม ไป
หอมหยัง
นำไป อันนี้เป็นพวกนี้เป็นร้านขายเขียงเนื้อเขียงหมูนะครับ
<chuckles>
เขียงเนื้อเขียงหมู มันเป็นตลาดใกล้จะวายแล้ว เดี๋ยวประมาณเที่ยงเขาเจ้าก็จะเมื่อบ้านไผบ้านมัน ซุ่มขายบ่เบิดนี่จะไปขายจั่งใดต่อบ่ใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นมาขายอีกไม่ได้บ่ มีเอากะทิสดไหม
ฮะ
เอากะทิสดไหม
เอากะทิสดบ่
เอาที่สดมันจะแซ่บกว่า
อืม เราเอาไว้โดนมันได้อยู่บ่ไว้มื้ออื่นได้อยู่บ่
เอาใส่ตู้เย็นไว้ ของเฮาซื้อกระป๋องเขาเจ้าแฮ่งเฮ็ดด่วนกว่านี้ตั่ว
เพิ่นขายจั่งใด
นี่ไงกะทิ
กะทิสดขายยังไงจ๊ะ โลละ100
อ๋อ เอาเท่าไหร่จักครึ่งโลเนาะหัวมัน
<chuckles>
50 บาทเนาะ
มันหลายอยู่เดะ
เอาสัก50 บาท เอาไปใช้น้อย อันนี้จะเป็น คั้นกะทิ เครื่องคั้นกะทิสดๆนะครับจากมะพร้าวนี่เห็นไหม นี่นะครับก็คือเป็น จาก เนี่ย เป็นมะพร้าวสดๆมาคั้น ก็มีน้ำหัวน้ำหางอะไรเห็นป่ะ
อืม
กะทิกิโลละ100ถ้าเดินต่อครับ แต่รู้แล้วกะทิบ่เอานะครับเขาเจ้าขายเป็นกิโล มันก็เกินที่เราจะเอาไปใช้งานเพราะว่า
ซื้อไปก็เฮ็ดบ่หมดมันก็ถิ้ม
เพิ่นว่าต้องซื้อเป็นโล ถ้าบ่ซื้อเป็นโลเพิ่นก็บ่ขายเราก็บ่ซื้อคือกันนะครับ บ่ขายก็บ่ซื้อ มีอะไรเพิ่มไหมมิน
เออซื้ออันนั้นขึ้นอันขึ้นฉ่ายอิหยังนะ
พาพี่น้องย่างเบิ่ง กระชาย
เออกระชาย
หัวกระชายโอ้มาเห็นไอ้ หมูกรอบอีกแล้ว นะครับหมูกรอบ ที่แต่แผ่นใหญ่ๆนี่เคยซื้อนี่ ดอกไม้หัวหมู กะทิเพิ่นขายเป็นโล บอกว่าเอาครึ่งโลเพิ่นบ่สั่งนะครับ เพิ่นบ่สั่งนี่เด้กระชาย
นี่
แล้ว แต่ว่ามันไม่งามเลย
แม่ค้าไปไสแล้ว ฮะ
บ่งาม
บ่งามบ่
อันซอยแล้วก็มี
นี่เอาเราก็เอาตัวงามๆก็มันบ่มีแล้วเดะ เออคุณแหม
ซื้อกระชาย เอาสัก10 บาท
อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
เอา
เอา10 บาท
10 บาท เอาเลือกกันเลยเอาใหญ่เลยป่ะ เอา
เออเอานั่น
ส่ำนั้นก็พอแล้ว ปลาพริกหยวกเจ้าเคยกินบ่บักพริกนี่ <laughs> บ่เคยซิมจักเทื่อนะครับอันนี้เห็นตั้งแต่เขาเจ้ากิน นี่ พริกหยวกแดง งามๆ
อืม
<laughs> อันนี้ขายจั่งใดครับนี่
ไป
โอ้ขีดละ15
อืม
อ๋อ
หน่วยใหญ่ๆงามๆเนาะ
หัวใหญ่งาม ไปกัดกินพลหน่อยวะ <laughs>
อือ <chuckles> ไป
อะ ในตลาดนะครับผม
อืม อันนี้
ออกทางใดออกไปรอบเบิ่งรอบ
10 บาทเองงามๆแม่น
งามมากสวยมาก
ออกไปทางนี้ก็ได้
ไป ทางนั้นไปหา เบิ่งว่าเป็ดเพิ่นมาขายคือเก่าบ่
นี่ผักดองป๊าดโถผักกาดงามๆ
อ๋ออันนี้ นี่ล่ะผักดองเป็นหัว นี่ผักดอง
อืม
เอาไปเฮ็ดต้มจืด
อา ตีนไก่ก็งามๆ
นี่ร้านขายไก่
ตีนอวบ
ขายไก่อยู่นี่เพิ่นตัดเล็บให้พร้อมนะครับ
ๆแม่น ตัดเล็บให้พร้อม
อ๋อ โอ้ยปลาบักใหญ่ตัว
ขายเป็ดน่ะเพิ่นจะขายหม้องนี้
เป็ดเพิ่นจะวางขายหม้องนี้เพิ่นเมือแล้วนะครับ
แม่น
นี่เห็นบ่เขาเจ้า ตัด
เพิ่นตัดเล็บ
ตัดเล็บ ตัดเล็บ ตัดเล็บตีนไก่ ก็เห็นมีตลาดนี่ล่ะที่ว่า ตัดเล็บให้พร้อม
อืม
ป๊าดเนื้อเจ้านี่คือเหลือหลายแท้ คือว่ามี โอ้มีเนื้อเจ้านั้นที่ผมเคยมาซื้อ
อืม
มันได้น้อยนะครับปาดเนื้อบ่ถูกใจผม แว่นตา อันละ50 บาท 2 อัน 100ที่ได้เห็น นั่นเชฟเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
เออ
ซื้อแบบนี้ไปบ่
ฮะ
เพื่อนแบบนี้ไว้ยามเฮ็ด ข้าวเปียกเส้นยามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จุ
อืม
ยามทอดนั่นทอดนี่อะ
ไป
หวานจ้าบ่หวานบ่ตังนะคะ
บ่หวานบ่เอาตังค์นะคะว่าซั่นเลาว่า โอ้อันนี้ก็เบิดนี่ ร้านนี้ร้านประจำนะครับ
อืม
ร้านประจำ มาซื้อเสื้อกันหนาวซื้ออิหยังมาซื้อ โอ้หอมข้าวจี่ ปั้นข้าวจี่ <chuckles> ตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับ แต่นอกหมักถั่ว
เฮ้ย ซื้ออันนี้ก่อน
ซื้อหอม ซื้อหัวหอม
ลบเย้ยลบให้แม่
หัวหอมถุงละ20 บาท
เอาเลยไหมคะ
ผักคืองามแท้ งามครับ มัดละ10 บาท5 บาทเนี่ย นี่เด้
ใส่แม่มาติดตัวเดี๋ยว
อันนี้มันเก่าเก่าแล้วนะ มีอันใหม่ๆบ่
อันนี้ก็ปลูกได้บ่
อันใหม่ๆเป็นตะปลูกติดเห็นไหม มีแต่แบบนี้
ติดตาตัดออกใบมะนาวนั่นลงซ้ำโลดติด ตัดสักช่วงอย่าง ทำเลย ติดง่ายกว่า
เราหาบางที่มัน อันนี้60 บาทขีดละ60 บาทมั้งนี่มัน เม็ดปาด มาดูเม็ด มาดู
ฮะ
อันนี้เม็ดมะอือบ่
ทองญี่ปุ่น
ฟักทองญี่ปุ่น อันนี้ขีดละมันวะ
ขีดละ60
โอ้
ชิมได้เลย
ขีด
แก่แล้วค่ะอบแล้วไม่ใส่เกลือ
อ๋อขีดละ60ขีดนึงมันได้หลายปะนี่ซ้ำนี่แม่นบ่ อ๋อซ้ำนี่
แบบกล่องก็มีนะคะ กล่องละ200รวมธัญพืช3
เอาขีดนึง
เอาเม็ดฟักทองนะคะ
แม่น เอาเม็ดฟักทองขีดหนึ่ง นี่แหละครับเม็ดมักฟักทองนะครับโอ้คักมีแต่แนวมักๆบำรุงขี้โพ อันนี้ส้มแซ่บนี่นะครับ นี่ข้าวเปียกก็มี ข้าวเปียกลาวก็มี
เป็นข้าวเปียก
ห่อละ10 บาทเลยค่ะ3 ห่อ 25จ้า
เดี๋ยวหาผักหอมเปรย์ อยากได้ตัวไหม
หมากละมุด
เอาไปกินไหมแล้ว
โลละ35 บาท
ตัวนั้นเอาไหม
<laughs>
ฮะ โอ้ปลา ตัวหลายหลาย อันนี้หางวัวที่ตอนที่เข้าไป
นี่อันนี้เพิ่นก็ให้ขายแบบนี้นี่
อันนี้ <coughs> ถุงเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทจ้ะเป็นของไร้พิษพ่อ
50 บาท
50 บาทมักนี่ซุมนี่100บ่
อันนี้90ครึ่งโลอันนั้น 80อันนี้90อันนี้80
อืม อืม ทางคนเขาเจ้าเก็บแล้วนะครับ เก็บแล้ว อาหารทะเล ผักหอมเปรย์ไม่มี อันนี้ในผักนะครับมาซื้ออยู่นี่เกิดดีครับเกิดดีแน่
หือ
ในผัก เอาผักยังเติมบ่
จะเอาผักหยัง อืม บ่เอา
บ่เอานะ
อืม
เออเนี่ย โอ้ปลาแดกหอมหอม แล้ว ถามมึงนี่กันนะ
อันนี้เพิ่นขาย
ปลาคอขายยังไงนี่
พ่อละ60จ้ะพ่อ
60 บาทบ่
จ้า
โอ
อืม้
คองัว โอ้ยฮะคงจะเอาซ้ำนี่ล่ะได้หยังเนี่ย ได้หอม <laughs> อันนี้ของพ่อใหญ่สำเร็จเด้นี่
<chuckles>
เม็ดฟักทองญี่ปุ่นอันนี้หอมแล้วก็ตัวนี้20 บาท อันนี้10 บาทนี่กระชาย ตัวนี้พริกแกง20 บาท20 40 50ของมินตา50ของผม60
อืม
<laughs>
ได้แล้วพี่น้องเราก็สิกลับแล้วบัดนี้
ครับ
ของแนวใดสิเฮ็ด
ได้ของที่ต้องการแล้ว
ของที่ต้องการ
ออกทั้งฟังทั้งพี่ดีกว่า
แม่น
ค่อยสิกว้าง
คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ครับ
มื้อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิป คลิปสุดท้ายที่ก็คือมินตาเฮ็ดอิหยังน้อปิ้งหยังเกาะ
<laughs> ปิ้งสามชั้น
ปิ้งสามชั้นบ่ลืมเปิดไมค์
ลืมเปิดหอนไม้
ลืมเปิดฮอดไมค์บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะพี่น้องจั่งใด
ใครอยู่ยังอันมี
อืม
ไมค์ตัวหนึ่งยังว่างอยู่โต๊ะอยู่ไกลๆ
วางไว้โต๊ะแม่นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
การผิดพลาดเกิดได้ทุกเวลา
ฮะ แม่น เจอกันคลิปหน้าเนาะพ้อกันคลิปใหม่เด้อ
ครับ เมื่อแล้วครับผม
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย สบายดี